นะครับผมนี่ ทุเรียนภูเขาไฟมันต้องมีอะไรที่แบบว่าเป็นไฟไฟแดงแดงไฟไฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้กะจะบ่ถ่ายคลิปแล้วล่ะได้ทุเรียนภูเขาไฟมานะครับผมเป็นหยังคืออยากถ่ายพี่น้องเห็นถาดแบบนี้บ่ครับ เจ้าของร้านเพิ่นนี่อยู่ตลาดพิมูลนะครับผมร้านเพิ่นจะอยู่ในโตตลาดแล้วก็ร้านจะตั้งเยื้องๆกันกับร้านส้มตำนะครับพี่น้องมันจะมีอ่าร้านขายผลไม้เยื้องๆกับร้านส้มตำอยู่ร้านเดียวในตลาดพิมูลคือเพิ่นจะให้ถาดแบบนี้มาเลยนี่เป็นถาดที่แบบว่าเขาใส่ส้มตรงส้มตำได้เลยนะครับพี่น้องอันนี้ซื้อให้แม่เพิ่นกินแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะถามว่าคือบ่ส่งให้แม่กิน <laughs> ผมซื้อให้แม่ผมกินแล้วนะครับผมแต่ว่าแม่บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่น้องนี่เพิ่มสีสันนะครับผมนี่ทุเรียนภูเขาไฟมันต้องมีอะไรที่แบบว่าเป็นไฟไฟแดงแดงไฟไฟอืมนี่นี่นะครับผมนี่มาบาดนี้มาแซ่บๆนำกันพี่น้องทุนทุนทุนอู้ทูอ่าขออนุญาตวางก่อนนะครับอุ้ย <laughs> อืมอืมหอมแซ่บอืมอืมแซ่บมากอืมมาครับลุยอืมป้าโดยน้องผู้ที่สองครับมาลุยต่อกรีดก่อนครับอืมนะทันทันทันโอ้อืมอ้าววางอืมอืม ผมแซวเพิ่นอยู่นะครับ เจ้าของร้านขายทุเรียนเนี่ยแพ็กเกจจิ้งเพิ่นนี่มาตรฐานอีหลีเด้เอาถาดให้แบบนี้เลย <laughs> บางเทื่อเพิ่นก็ให้ขนมจีนครับ บางเทื่อก็ได้เป็นจานครับ เป็นจานแบบจานที่เขาใส่อาหารนะครับ อันนี้ถาดนี่ซ้ำแบบซ้ำฟีลประมาณแบบซ้ำเอาซื้อตำถาดมากินเลยเนาะพี่น้อง <laughs> แต่เพิ่นก็เฮ็ดดีได้ล่ะครับ เพิ่นบ่ใส่กล่องเราสามารถได้ถาดได้หยังเอามาใส่ส้มตำใส่อาหารเราอยู่บ้านพร้อม แซ่บครับ อันนี้ซื้อมาโลครึ่งครับ อืม แซ่บมาก เดี๋ยวจะซื้อกลับไปฝากแม่อีกอยู่ครับ ซื้อให้เพิ่นรอบก่อนบ่ได้ถ่ายคลิปกับเพิ่นเลยครับ ทุเรียนภูเขาไฟ ซื้อให้แม่ลักกินของแม่อีกนะครับผมอ่ะแซ่บครับ มาฮอนหม่องเพิ่นแล้วบาดนี้อื้อหืออื้อหือหวานครับ อื้อหือต้องปาด มันค่อยกินแซ่บครับ นี่อื้อหือมาอืมปีละครั้งครับอืม อื้อหือ มา อีกสักหนึ่งพูสิครับ เอาแบบหายากไปเลยครับ ปึ๊บ อีกสักหนึ่งฟูพู ปึ๊บ อ่า กินลายก็อยากเวียนหัวอยู่ในเนาะพี่น้อง <laughs> อร่อยมาก อ่ะ ไม่ต้องกรีดแล้วนี่ โอ้สุดยอดนะครับผม สุดยอด สุดยอด <laughs> เดี๋ยวจะซื้อกลับไปฝากแม่เพิ่นอีกอยู่นะครับผมซื้อไปรอบก่อน ฝากแม่ละรอบหนึ่ง แต่ว่า ซื้อไปก็ยังอยากกินนำเพิ่นอยู่ครับพี่น้องกันลอยกินนำเพิ่นอยู่ ซื้อไปฝากเพิ่นก็ลอยกินของเพิ่นอยู่นะครับผม รอบนี้จะซื้อไปให้เพิ่นอีกจุกๆเลยแม่บอกว่าบ่ต้องซื้อมาแล้วเพิ่นว่าปีนี้เพราะว่าแม่ได้กินหลายแล้วเพิ่นว่าแต่ว่า ผมก็อยากให้เพิ่นกินทุเรียนอย่างภูเขาไฟอีกคักๆเบิ่งอีกจักรอบครับ แต่ว่ารอบแรกผมซื้อไปกะประมาณสองหน่วยนะครับพี่น้องสองหน่วยแต่ว่า กะแม่ก็กินอยู่นะครับผมแต่กะผมก็ไปแจมนำเพิ่นนำแต่ว่ารอบนี้สิซื้อไปแบบ บ่ได้แจมเลย คือจริงๆเนี่ยตั้งใจจะซื้อไปให้แม่นะพี่น้องแต่ว่าพอมันอยู่ในตู้เย็นแล้วเขาเปิดกินหั่นกินนี่มันได้กลิ่นมันก็เลยหิวนะครับผมก็เลยลักยอดนำเพิ่นนะครับผมนะครับผมเป็นหยังเนาะพี่น้องกะสิซื้อไปฝากแม่อีกอยู่นะครับผมให้เพิ่นกินคักๆนะครับผมอีกสัก อีกสักรอบนะครับผมในฤดูกาลนี้นะครับผมในปีปีนี้นะครับผมฮะขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครอยากกินอยากชิมนะครับผมอ่าทุเรียนนะครับผมอยากได้ถาดสวยๆงามๆแบบนี้ผมไม่ได้รับรีวิวนะครับผมแต่ว่าผมเห็นแพคเกจจิ้งเพิ่นงามผมก็เลยบอกต่อนะครับผมก็อยู่ตลาดพิมูลนะครับผมร้านเป็นตรงข้ามกันครับร้านส้มตำนะครับพี่น้องมีอยู่ร้านเดียวแหละครับพี่น้องร้าน ผลไม้ที่เพิ่นอยู่ตรงข้ามกันกับร้านส้มตำนะครับพี่น้องอ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งพริกนี่เอามาประดับนะครับพี่น้องบ่ได้เอามากินครับเดี๋ยวพี่น้องเขาจะว่าเอามาหยังคือเอามาวางแล้วคือบ่ได้กินเอามาประดับนะครับพี่น้องเห็น ชื่อเพิ่นว่าทุเรียนภูเขาไฟก็เลยอยากให้เพิ่นมีอีหยังเผ็ดๆร้อนๆแดงๆคือจังคือจังไฟแน่นะครับพี่น้องอ่ะบ่ว่ากันนะครับพี่น้องอย่าดราม่ากันได้ว่าเอามาคือบ่กินนะครับผมเพื่อ สีสันเพื่อสีสันนะครับพี่น้องอ่ะลาพี่และน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือได้แก้วมณีโชติโทษให้ อย่าได้มาผ่านนะครับผมลาพี่และน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมฝากพี่ฝากน้องสุขุสุคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ